สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรอาร์เซนอลนะครับ ก็จัดให้กับแฟนอาร์เซนอลหน่อยนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยเป็นเรื่องราวของสโมสรนะ อาสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับ ผมใช้คำนี้เลยนะ ชนะ เจ็ด นัดอย่างน้อยนะ จาก เก้า นัด คิดแค่ เก้า นัดพอนะ ให้ตัวเลขมันสวยเลยนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าอาร์เซนอลตอนนี้นะ สิ่งที่อาร์เซนอลเป็นอยู่เนี่ยกำลังดีกำลังดีนะครับ ก็วันนี้เรื่องราวในสโมสรนี่เพียบเลยนะครับ ผมเชื่อว่าแฟนอาร์เซนอลจะมีความสุขนะครับ นานๆทำให้ที แต่ผมอัปเดตนะครับเรื่องราวของอาร์เซนอลในสรุปข่าวการย้ายทีมแทบทุกวันเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับเลิกเลิกงามยามดีนะ ก็เสื้ออาร์เซนอลนะครับ วันนี้จัดให้เลยนะ เข้ารายการเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวสรุปข่าวสโมสรอาร์เซนอลกันช่วงเย็นวันนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของแถลงการณ์นะครับ แถลงการณ์ของสโมสรอาร์เซนอลรวมถึงข่าวข่าวในแวดวงของสโมสรเองเนี่ยมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวข้องมากนะครับ วันนี้นะครับ ในสโมสรเองเนี่ยมีเรื่องราวของการเสริมทัพ เสริมใคร อาร์เซนอลอยากได้ใครเย็นนี้นะครับ ในสื่อต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะบทความที่ วิโยมาตาก้านะครับ ซึ่งเป็นคนในแวดวงของลอนดอนนั่นแหละนะครับ ได้เขียนเกี่ยวกับเรื่องราวของการเสริมทัพของสโมสรอาร์เซนอลให้กลายเป็นสโมสรที่ใหญ่กว่าเดิม เขาเขียนได้ดีมากนะครับ สโมสรอาร์เซนอลเนี่ยกำลังออกสตาร์ทได้ดีนะครับ ไม่แพ้ใครมาแล้ว เก้า นัด นี่คือประเด็นสำคัญนะครับอาร์เซนอลตอนนี้นะครับ กับเกมแอสตันวิลล่าเนี่ยทำได้ดีมาก ถึงแม้ว่าทีมเนี่ยจะไม่สามารถลุ้นแชมป์นะอันนี้หนังสือพูดไว้เองนะ ไม่สามารถลุ้นแชมป์ และโปรแกรมการแข่งขันในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย อาร์เซนอลเนี่ยมีเกมที่ยากลำบากอยู่นะครับ ก็ถ้าพูดถึงเกมยากลำบากอย่างนี้แล้วผมขออนุญาตเลยนะ พาเข้าเลยว่าอาร์เซนอลมีโปรแกรมการแข่งขันในเดือนพฤศจิกายนกับทีมใดบ้างนะครับ ก็ในเมื่อสื่อเขาบอกว่าเกมยากอ่ะไหนผมขอดูหน่อยทีอ่ะโอเค โปรแกรมการแข่งขันของสโมสรอาร์เซนอลนะครับในเดือนพฤศจิกายนเขาบอกว่าเป็นเกมยากมีใครบ้างตามภาพนะครับ วันอาทิตย์นี้เจ็ดพฤศจิกายนสามทุ่มจะเปิดบ้านรับการเยือนของวัตฟอร์ดนะครับถ้าอาร์เซนอลเก็บสามแต้มนะดูอันดับตารางคะแนนก่อนเลยนะผมเอาใจอาร์เซนอลเลยนะ อาร์เซนอลจะมียี่สิบคะแนนขึ้นที่สามนะครับ ขึ้นที่สามลูกได้เสียลบหนึ่งอยู่นะ แต่อันดับสามตอนนี้เป็นแมนซิตี้ก็ต้องดูผลการแข่งขันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยในวันเสาร์อ่ะ เออว่าแมนซิตี้เป็นอย่างไรแมนยูเป็นอย่างไรเอาง่ายๆเลยนะอาร์เซนอลมีโอกาสแซงแมนยูอ่ะพูดตรงๆเลยตามตารางนี่นะครับ ทีนี้ผมกลับมาดูที่อันดับ R มาดูที่โปรแกรมการแข่งขันต่อนะครับ หลังจากที่เจอกับวัตฟอร์ดในวันอาทิตย์นะครับโปรแกรมของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับ ไปเยือนลิเวอร์พูล เที่ยงคืนครึ่ง หลังจากนั้นนะครับก็จะเล่นในบ้านเจอกับนิวคาสเซิล นิวคาสเซิลในวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน แล้วก็หลังจากนั้นนะครับจะไปเยือนแมนยูจะไปเยือนแมนยูในวันที่สามธันวาคมนะครับก็ตีสามสิบห้านาทีเป็นเกมกลางสัปดาห์นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะไปเยือนเอเวอร์ตันนะไหนๆพูดแล้วนี่ก็เอาให้จบปีใหม่นี้ไปเลยดีกว่านะครับ เพราะเมื่อกี้พูดถึงเป็นพฤศจิกาไงแต่เผอิญมันตารางมันเห็นเยอะขนาดนี้ก็เอาให้จบไปเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับอาร์เซนอลเองเนี่ยก็จะมีโปรแกรมการแข่งขันในการเล่นในบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตันเจอกับเวสต์แฮมแล้วก็ไปเยือนลีดส์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากนั้นนะครับวันที่ยี่สิบสองธันวาคมจะเป็นลีกคัพละเนี่ย Boxing Day แกะกล่องของขวัญนะครับอาร์เซนอลจะเจอกับซันเดอร์แลนด์นะครับตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับหลังจากนั้นโปรแกรมแน่นเลยนะแน่นเลย ไปเยือนนอริชซิตี้ยี่สิบหกธันวาคมยี่สิบแปดธันวาคมเล่นกับวูฟแฮมป์ตันในบ้านของตัวเองนะครับหลังจากนั้นปีใหม่ เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็เอาคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะนี่คือโปรแกรมอาร์เซนอลเนี่ยมันก็ มันก็เยอะนะอาร์เซนอลไม่ได้เล่นบอลยุโรปแต่เขาเนี่ยก็ต้องคือเอาตรงเลยมีเวลาพักเยอะสร้างผลงานที่ดีได้นะครับมาอันนี้ส่วนโปรแกรมนะโปรแกรมนะผมขออนุญาตนอกเรื่องไปหน่อยนะ กลับมาที่แถลงการนะครับวันนี้ในในบทความของมากัตอามาตาก้าเนี่ยเขาเขียนดีนะเขาบอกเลยว่าตอนนี้สโมสรอาร์เซนอลเนี่ยกำลังมีทิศทางอย่างไรนะครับ ในส่วนของการเสริมทัพเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นักเตะหลายๆคนในสโมสรนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเบนไวท์ ตัวของ กาเบรียลมากาเลสอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ เลอกองก้า แล้วก็วิลเลียมซาลิบ้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยควรที่จะดึงกลับมาเล่นให้กับสโมสรอาร์เซนอลผมไม่แน่ใจนะอาซาลิบ้าในตอนนี้เนี่ยสถานะเขาเขายังไงกับอาร์เซนอลแน่นะครับแต่ที่แน่ๆนะ ซาลิบ้าเองเนี่ยมิเคล อาร์เตต้าเคยพูดไว้นะครับว่าเขาเองเนี่ย อ่ายืมตัวไปอยู่กับฝรั่งมาโอลิมปิกมาเซผมจำได้ละไปอยู่กับโอลิมปิกมาเซซาลิบ้าเนี่ยยังไม่ได้รับโอกาสจากอาร์เตต้านะครับก็นักเตะเหล่านี้ควรจะดึงกลับมาเพราะว่าสโมสรเนี่ยต้องการใช้นักเตะที่มีอยู่นะครับในสื่อต่างประเทศเนี่ยบรรทัดนี้เนี่ยผมว่าน่าสนใจเลยนะ การเสริมทัพปีกธรรมชาติ การเสริมทัพปีกธรรมชาติสำหรับสโมสรอาร์เซนอลนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด มิเคล อาร์เตต้านะครับได้ออกมาพูดนะครับว่าตัวของบูคาโยชาก้าเองเนี่ยไม่ใช่ปีกเป็นธรรมชาตินะเขาเล่นได้ดีทางกราบขวานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย เขาก็เอาเอมิลสมิธโลเนี่ยเล่นทางกราบซ้ายจริงๆแล้วไม่ใช่ตำแหน่งถนัดถ้าเป็นปีกโดยธรรมชาติต้องนึกถึงราฮีมสเตอร์ลิง ราฮีมสเตอร์ลิงนี่แหละอาร์เซนอลสนใจและสิ่งที่จะมาทดแทนสไตรเกอร์กองหน้าตัวเก่งอย่างลากาแซกที่จะอำลาทีมไปเพราะสโมสรไม่ต่อสัญญาไงก็คือเอลริงฮาลัน โอ้ โอเคนะ การที่การที่เขาเขียนบทความนี้ กับสะท้อนสโมสรอาร์เซนอลว่าเป็นสโมสรที่กำลังมีดาวรุ่งระดับ top ๆเลย นะครับเอมิลสมิธโลเนี่ยสุดๆเลยนะตอนนี้นะครับในส่วนของบุคโยชาก้าเองเนี่ยก็เป็นแกนหลักของทีมชาติอังกฤษไปแล้วนะครับก็ถือว่าอาร์เซนอลในวันนี้นะนอกจากมีฟอร์มการเล่นที่เยี่ยมนะถ้าเขาเสริมปีกธรรมชาติอย่างราฮีมอันนี้เสริมได้นะ ฟุกสมมตินะฟุกได้ฮาลันขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่เติมเต็มดีมากเลยนะครับก็อันนี้คือบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจในการเสริมทัพนะครับแจ้งให้กับแฟนอาร์เซนอลทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอันโตนิโอคอนเต้กันนะครับเรื่องราวของคอนเต้เนี่ย ในสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับมีการพูดถึงความอิจฉา เอ๊ะงงจังเลยจริงๆแล้วสโมสรอาจจะไม่ได้อิจฉากันนะแต่แฟนบอลอาจจะอิจฉาบ้างนะครับ หลังจากที่สโมสรสเปอร์นะครับแต่งตั้งอันโตนิโอคอนเต้นะครับแล้วก็ได้รู้ถึงงบประมาณการสนับสนุนนะแล้วก็เรื่องราวของการเสริมทัพเรื่องราวของแท็กติกเรื่องราวของการคุมการซ้อมคอนเต้ลงซ้อมแล้วนะกับทีมนะครับตอนแรกมีเรื่องของใบอนุญาตในอังกฤษไงแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะเคยทำงานที่นี่มาก่อนนะครับทีนี้ประเด็นสำคัญเนี่ย สโมสรอาร์เซนอลเองเนี่ยกับคอนเต้นะครับก็ไม่ไม่เคยมีโอกาสได้จะเป็นข่าวอะไรกันมากหรอกนะครับเพราะอาร์เตต้ายังคุมทีมอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสโมสรอาร์เซนอลเองเนี่ยก็เห็นทีมในลอนดอนอย่างสเปอร์เนี่ย คือเขาทุ่มงบประมาณนะ เขาทุ่มงบประมาณที่จะเอาสเปอร์เนี่ยมาลุ้นแชมป์ลีกไงในขณะที่อาร์เซนอลเองก็ดีวันดีคืนแต่ในช่วงซัมเมอร์เนี่ยก็ใช้เงินใช้เงินไปเยอะเหมือนกันนะครับก็จริงๆแล้วนะนักเตะที่ซื้อต้องใช้ได้ทันทีบางทีก็ไม่มีโอกาสรอนักเตะเอามาปั้นนะครับนี่คือสิ่งที่อาร์เซนอลเนี่ยจะแตกต่างจากสโมสรสเปอร์ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอเล็กซงลากาเซตกันนะครับก็มันมีในบทความนะครับใครจะมาแทนที่ลากาเซต ในสื่อต่างประเทศนะครับโดยนักข่าวที่ชื่อว่าเอเครมโคนานะครับเอเครมโคนาเนี่ยเป็นนักข่าวที่อยู่ในลอนดอนนั่นแหละเขารายงานว่า จริงๆนะครับสโมสรอาร์เซนอลได้เตรียมแผนพิเศษไว้นะครับคืออย่างนี้ครับเมื่อตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะมาถึงนะ ลากาเซตอาจจะต้องย้ายทีมทันทีโดยมีสโมสรอย่างพวกแอตเลติโกมาดริดเนี่ยสนใจลากาเซตอยู่นะแต่การย้ายทีมอาจจะเป็นเงินก้อนก้อนหนึ่งที่ไม่เยอะมาก คือให้ไปเลยความหมายเป็นประมาณนี้ อาร์เซนอลก็ต้องไปขอยืมลูก้าโยวิชกองหน้าของเรอัลมาดริดที่สามารถยืมตัวได้เนื่องจากความสัมพันธ์ที่ดีกับเรอัลมาดริดนะครับไม่ว่าจะเป็นดานิเอลเซบายอสที่เคยยืมตัวมาลูก้าโยวิชก็เป็นหนึ่งในนั้นนะและถ้ายูก้าลูก้าโยวิชเองเนี่ยเล่นได้ดีนะ เขาเนี่ยก็อาจจะ ได้เซ็นสัญญาแบบถาวรกับอาร์เซนอลได้นะครับฉะนั้นคำถามสำคัญใครจะมาแทนที่อเล็กซงลากาเซตนะครับคำตอบคือลูก้าโยวิชกองหน้าของเรอัลมาดริดที่ถูกปล่อยให้ยืมตัวอยู่นะครับ โยวิชมีค่าตัวเท่าไหร่คำตอบคือยี่สิบห้าล้านปอนด์ตอนนั้นเองเนี่ยมาจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเรอัลมาดริดซื้อมาถึงเจ็ดสิบล้านยูโรนะครับเจ็ดสิบล้านยูโรก็หกสิบกว่าล้านปอนด์อย่างน้อยนะวันนี้เขาจะขายแค่ยี่สิบห้าล้านปอนด์แค่นั้นเองนะครับก็โยวิชเองเนี่ยมีสถิติการยิงประตูที่ยอดเยี่ยมในไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับสามสิบเจ็ดประตูจากการลงสนามเจ็ดสิบสองนัดเขาเล่นดีในบุนเดสลีกานี่คือลูก้าโยวิชนะแต่ในพรีเมียร์ลีกยังไม่เคยลองนะครับก็นี่เป็นถืออีกหนึ่งดีลนะ ถามว่าใครจะมาแทนลากาเซตคำตอบคือลูก้าโยวิชนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของการเซ็นสัญญานักเตะนะครับก็วันนี้นะครับ playmaker ตัวเก่ง มีสมิธโลมีบุคโยชาก้ามีตัว hard ตัดบอลอย่างพวกโทมัสปาเต้ อีกหลายๆคนแต่ตัวสร้างสรรค์เกมเนี่ยถ้าถามว่าจะอาร์เซนอลจะเสริมใครมิดฟิลด์ playmaker คนสำคัญนะครับคำตอบคือคนนี้นะครับเจมส์เมดิสัน ในสื่อต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะไมเคิลโทมัสนะครับอดีตตำนานของอาร์เซนอลเองเนี่ยพูดถึงมิดฟิลด์ตัวกลางอีกคนที่มีความสำคัญมากที่สุดในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้นะครับคงจะเป็นใครไม่ได้นะครับว่าอาร์เซนอลเองเนี่ยเสริมนักเตะมาหกคนนะแต่ก็จะมีนักเตะบางตำแหน่งที่ขาดโดยเฉพาะตำแหน่งกองกลางนะครับตัวของเอมิลสมิธโลเนี่ยไม่สามารถเล่นได้ทุกเกมให้กับอาร์เซนอลได้แต่ถ้าเสริมเจมส์เมดิสันซึ่งเป็นหัวใจในแดนกลางของเลสเตอร์ซิตี้ น่าจะเป็นอะไรที่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆสำหรับอาร์เซนอลเลยนะครับเมดิสันเองเนี่ยเคยตกเป็นข่าวกับอาร์เซนอลนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับในวันนี้เนี่ยการที่อาร์เซนอลเองเนี่ย จะเสริมทัพอย่างเจมส์เมดิสันเนี่ยคงจะเป็นเรื่องที่ยากแน่นอนเพราะว่าในส่วนของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยก็ไม่มีไม่มีอะไรที่จะขายคือเขาก็ยังทำทีมลุ้นแชมป์อยู่เหมือนกันถ้าขายนักเตะ key man ออกไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ลุ้นแชมป์ไงฉะนั้นโอกาสกับอาร์เซนอลนะครับที่จะเซ็นสัญญากับเมดิอาเมดิสันนะในช่วงของตลาดเดือนมกราคมเนี่ยมันเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมแต่ก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่าอาร์เซนอลจะทำอย่างไรต่อนะครับกับการเสริมทัพแดนกลางนะครับแล้วก็ในส่วนของไมเคิลโทมัสยังพูดถึงนักเตะอีกหนึ่งคนนะครับมันมีประเด็นต่อเนื่องเลยนะครับ แหล่งข่าวเนี่ยเขาบอกไว้ว่า วันนี้นะครับไอรอนแรมสเดลเองเนี่ยโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะแล้วเขาก็เป็นทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกด้วยสำหรับแรมสเดลนะครับแรมสเดลเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อไปนะครับก่อนที่จะลงสนามในหลายนัดเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ไว้ดีนะ ผมมีความสุขที่อาร์เซนอลนะโดยรวมผมได้เจอสิ่งดีๆนะครับกับความสมดุลในการในการเปลี่ยนและการฝึกซ้อม จริงๆแล้วตอนนี้นะครับสโมสรเองเนี่ยก็มีผลงานที่ดีนะตัวแต่ที่ผลงานที่ดีเด่นเลยอ่ะคือแรมสเดลนี่แหละนะครับก็ในส่วนของแรมสเดลเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ happy กับการลงสนามในรูปแบบตัวจริงให้กับอาร์เซนอลด้วยเช่นกันนะครับแรมสเดลก็ติดทีมชาติอังกฤษแล้วนะครับก็ถือว่าวันนี้นะอาร์เซนอลมีประตูฝีมือดีเลยแหละทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับโครงสร้างทีมดีไงระบบเยาวชนระบบอะไรของอาร์เซนอลเริ่มลงตัวนะครับก็แจ้งให้กับแฟนอาร์เซนอลทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเบเลโนกันนะครับก็ถูกมองว่าเขาไม่มีใจและเขาก็จะย้ายออกจากอาร์เซนอลในตลาดเดือนมกราคมนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ เบเลโนนะครับกับไอรอนแรมสเดลเนี่ยแน่นอนครับถึงแม้ว่าแรมสเดลจะมีผลงานที่ดีกว่า ตัวของเบเลโนนะครับที่รับใช้อาร์เซนอลมาอย่างยาวนานเนี่ย วันนี้นะครับแหล่งข่าวเขาก็บอกนะครับว่ายังไงเนี่ย เบเลโนก็จะกลับไปเล่นในบุนเดสลีกาแน่นะครับคุณมีผู้รักษาประตูที่มีฝีมือดีมากสองคนนะสำหรับอาร์เซนอลนะครับในสื่อต่างประเทศเขาก็ชื่นชมอาร์เซนอลไง และนักเตะตำนานเนี่ยอย่างพวกมาร์ตินคีโอเนี่ยก็บอกเนาะว่าจริงๆแล้วนะถ้าอาร์เซนอลสามารถรักษาตัวของเบเลโนเนี่ยไว้เป็นทีไว้แข่งกับแรมสเดลได้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีมากแต่อย่างไรก็ตามนะครับเบเลโนเองเนี่ยเขาก็ต้องการเล่นฟุตบอลอ่าฟุตบอลโลกไง คือต้องติดทีมชาติแล้วก็ต้องลงเป็นตัวจริงมันก็มีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันนะครับทำไมถึงต้องย้ายก็เพราะสิ่งนี้แหละนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับเพราะว่าอาร์เซนอลมีผู้รักษาประตูฝีมือดีถึงสองคนประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของอ๋อเรื่องราวของผลงานเหรอผลงานผมพูดรวมๆผมก็บอกไปแล้วเนาะว่าอาร์เซนอลนี่ยอดเยี่ยมนะครับเรามาต่อกันที่เรื่องราวของผู้จัดการทีมของสโมสรอาร์เซนอลกันนะครับวันนี้เนี่ยผู้จัดการทีมชายอาร์เซนอลคือมิเคล อาร์เตต้าอันนี้เราทราบนะ แต่ถ้าเป็นทีมหญิงท่านรู้ไหมว่าคือใครนะครับคือ เอดีเอดีวอล เอ็ดดีวอลนะครับเนี่ย นายคนนี้เขาคุมทีมหญิงของอาร์เซนอลนะครับ อาร์เตต้าคุมทีมชาย เอดีวอลเนี่ยคุมทีมหญิง ปรากฏว่าผลงานของทีมหญิงอาร์เซนอลเนี่ยก็ยอดเยี่ยมมาก ในสื่อต่างประเทศเขาแซวกันอย่างนี้นะว่า เอาถ้าลองเอาอาร์เตต้าเนี่ยไปคุมทีมหญิง แล้วเอาอีเวลเนี่ย มาคุมทีมชายแท็กติกใครจะดีกว่ากันนะครับก็เอามาเป็นสำนักข่าวต่างประเทศก็มาแซวๆกันไงเพราะว่าทั้งสองคนผลงานดีทั้งคู่ไงนะครับก็เอามาแจ้งให้กับแฟนอาร์เซนอลทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังกันนะครับกองหลังยังเสริมอีกเหรอเนี่ยนะครับกองหลังมิดฟิลด์อะไรอย่างเงี้ยครับ คือในสื่อต่างประเทศในวันนี้เนี่ยคนที่เขียนนะครับมีบุคคลสำคัญในสโมสรอาร์เซนอลเนี่ย ชื่อว่าลอนดอนโคนี่นะครับลอนดอนโคนี่คือใครเดี๋ยวผมขออนุญาตดูอันนี้เอาไม่ใช่สิ ไม่ใช่เป็นเป็นเป็นศูนย์ฝึกนะครับเป็นศูนย์ฝึกที่ที่เป็นการสรรหาบุคลากรนะครับที่ลอนดอนโคนี่เนี่ยนะครับคือตรงส่วนนี้เขาก็ได้มีการเชื่อมโยงในการมองหานักเตะมาเสริมให้ทัพให้กับสโมสรอาร์เซนอลนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ย ที่ศูนย์ฝึกแห่งนี้ ก่อนที่จะได้แรมสเดลมาเนี่ยก็มีการพูดคุยถึงแรมสเดลว่าน่าจะเป็นนักเตะเนี่ย เหมาะสำหรับอาร์เซนอล เนี่ยศูนย์ฝึกเนี้ยดึงแรมสเดลมาความเห็นก็ตรงกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็มีนักเตะอีก ส่วนหนึ่งนะครับที่สโมสรเองเนี่ย สนใจอยู่เหมือนกันแล้วก็มีนักเตะที่ปล่อยให้ยืมตัวบางคนเนี่ยควรจะดึงกลับมาเช่นกันอย่างวิลเลียมซาลิบ้านะครับแล้วก็ในส่วนของนักเตะที่จะเอามาเสริมทัพเนี่ยเพื่อให้ตำแหน่งกองหลังของอาร์เซนอลเนี่ยสมบูรณ์แบบก็จะมีชื่อของบูบาก้ากาเมล่า บูบาก้ากาเมล่า แล้วก็ต้องดึงตัวของซาลิบ้ากลับมานะ นั่นก็หมายความว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะมีแดนหลังมีทางเลือกดีๆเพียบเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งในบทวิเคราะห์ของสำนักข่าวต่างประเทศนะครับที่ทำมานะครับก็แจ้งให้กับแฟนอาร์เซนอลทราบประมาณนี้นะครับ หมดหรือยังโอ้มีมีทวิตเตอร์ของเชสฟาเบกัสนะที่เขาแบบตกใจกับอาร์เซนอลเนี่ยอันนี้ผมคงจะไม่พูดนะ เรื่องราวของแรมสเดลนี่ผมพูดไปหมดแล้วอันนี้ผมสแกนดูหน้าหนึ่งสำหรับอาร์เซนอลนะครับ มีอีกเรื่องหนึ่ง เรามาต่อที่เรื่องราวของอาเซนซิโอกันนะครับล่าสุดนะครับสโมสรอาร์เซนอลนะครับก็สนใจที่เซ็นสัญญากับอาเซนซิโอเหมือนกันนะในสื่อต่างประเทศอย่างเอลชินกุโตเนี่ยเขาบอกเลยว่าสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยได้รับข้อเสนอ อาเซนซิโอมีอยู่ห้าสโมสรมีใครบ้าง ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล เอซีมิลานยูเวนตุสและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับได้ยื่นข้อเสนอนะครับในการขอเซ็นสัญญากับอาเซนซิโอนะครับเพลย์เมเกอร์คนนี้นะครับสัญญานะครับเหลือยี่สิบเดือนอาเซนซิโอเนี่ยแล้วปรากฏว่าอาเซนซิโอวัยยี่สิบห้าปีเนี่ยไม่ได้อยู่ในสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของอันเชลตินะ อาเซนซิโอมีปัญหาเรื่องของเข่าเรื่องของอาการบาดเจ็บที่รุนแรงก่อนหน้านี้แล้วทำให้ฟอร์มการเล่นไม่เหมือนเดิมนะครับก็รอดูกันนะครับว่าอาร์เซนอลจะดึงอาเซนซิโอมาจริงหรือเปล่าแต่ต้องแข่งกันห้าทีมนี้แหละนะครับแจ้งให้กับแฟนอาร์เซนอลทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของเรื่องราวของแดนนี่เซบายอสนะครับกับ ซีโคลาซิเน็กนะครับพูดสองคนนี้รวมกันเลยนะ ล่าสุดนะครับเซโคลาซิเน็กนะครับก็จะออกจากอาร์เซนอลในช่วงของตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับผมรายงานจากฟุตบอลลอนดอนเนี่ยเขาบอกไปแล้วนะครับว่าเฟเนบาเช่นะครับได้ติดต่อมาที่อาร์เซนอลแล้วในการดึงเคิร์สอ่าเซโคลาซิเน็กนะครับไปร่วมทัพนะครับ ในส่วนของแดนนี่เซบายอสเนี่ยอาร์เซนอลกำลังพิจารณานะครับแหล่งข่าวจากเอลชินกุโตเขาบอกไว้ว่า คือสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยปล่อยเซบายอสให้ลิเวอร์ติสยืมตัวแต่เรอัลมาดริดเนี่ยอยากจะแยกทางจากเซบายอส นั่นนี่คือโอกาสที่เหมาะสำหรับอาร์เซนอลนะครับในการเซ็นสัญญากับเซบายอสอีกครั้งนะครับก็แจ้งให้กับแฟนอาร์เซนอลทราบตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรอาร์เซนอลในช่วงเย็นวันนี้นะครับเสื้อตัวนี้นะครับที่ผมใส่อยู่เนี่ยแฟนอาร์เซนอลเนี่ยคือผมไปออกกำลังกายเนี่ยก็จะมีแฟนอาร์เซนอลอยู่คนนึงนะครับเขาใส่เสื้อเป็นแฟนพันธุ์แท้อาร์เซนอลเลยเขาใส่เสื้ออาร์เซนอลมามายิมนะ และเขาก็ใส่เสื้อตัวเก่า วันนี้ผมมีเสื้อตัวใหม่นะผมเองเนี่ยเจอเขานะได้คุยกันเมื่อเมื่อช่วงเย็นเนี้ยผมก็เลยบอกว่าอ่ะ ผมเห็นผมเนี่ยอยากจะให้เสื้อตัวที่ผมใส่เนี่ยคุณไปซักเองนะพอผมใส่เสร็จเอารายการเสร็จผมก็แขวนไว้อยากจะให้เขาตัวเนี้ยเพื่อให้แฟนอาร์เซนอลมีความสุขนะครับก็เขาใส่จนแบบเสื้อแบบเก่าเลยอ่ะเออถ้าได้เสื้อตัวนี้ไปเนี่ยน่าจะเหมาะกับเขานะแต่การจัดรายการครั้งต่อไปผมคงจะต้อง อ่ะหาเสื้อใหม่แล้วกันนะครับก็นี่นะครับเรื่องราวของอาร์เซนอลนานๆทำให้ทีนะแต่ผมบอกได้เลยว่าสโมสรแห่งนี้เนี่ยกำลังไปถูกทิศทางแล้วกับการใช้ระบบเยาวชนและตอนนี้มันเริ่มลงตัวไงนะครับผลงานของอาร์เตต้าเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับก็ทุกข่าวนี้ก็แจ้งให้กับแฟนอาร์เซนอลทราบตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรอาร์เซนอลในช่วงเย็นวันนี้นะครับก็นี่ครับประมาณนี้นะก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเป็นคลิปของแมนซิตี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับข่าวเนี่ยผมเริ่มมันเริ่มเยอะเลยเดี๋ยวแปลรอแล้วนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสรอาร์เซนอลทั้งหมดในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ